สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 141 บาท พิเศษ 129 บาท จัดเต็มเชิงชาย TPI 6 คูณ 4 นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา 166 บาท พิเศษ 148 บาท จัดเต็มเหล็กซีกันวาไนท์ 4 นิ้ว คูณ 1.2 มิลลิเมตร ปกติราคา 307 บาท พิเศษ 298 บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา 31 บาท พิเศษ 25 บาท จัดเต็มตะปู 3 คูณ 10 ปกติราคา 385 บาท พิเศษ 378 บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่าลายไม้เส้น 60 คูณ 120 เซนติเมตร ปกติราคา 45 บาท พิเศษราคา 42 บาท จัดหนักเหล็ก C4 ครึ่งนิ้วคูณ 2 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 410 บาท พิเศษ 398 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤศจิกายน พ.ศ. 2558 และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน 1 ตัน แถมฟรีคาราบาว 1 ขวด ถ้าหมดแจก M150 ซื้อสินค้าครบทุก 5,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ
พ่อค้าขายหมูตลาดนัดถึงฆาต ขับกระบะกลับมาจากตลาด รถเสียหลักชนอัดปากท่อระบายร่องข้างทาง ดับคารถ ส่วนภรรยาสาหัส เทศบาลเมืองจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรี ครั้งที่ 6/2558 ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My New สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันจันทร์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะ บรรยากาศของการลงทะเบียน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อจังหวัดจันทบุรียังคึกคัก มีประชาชนร่วมลงทะเบียนแล้วกว่า 3,000 คน บรรยากาศของการลงทะเบียนกิจกรรมการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อที่จังหวัดจันทบุรียังคึกคัก มีประชาชนเดินทางมาร่วมลงทะเบียนที่ศาลากลางจังหวัดเป็นจำนวนมาก รวมแล้วกว่า 3,000 คน มากกว่าสถิติปั่นเพื่อแม่ที่ผ่านมา ทั้งนี้ทางจังหวัดจันทบุรีได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกประชาชนที่จะเข้าร่วมกิจกรรม โดยเปิดรับลงทะเบียนอำนวยความสะดวกและคีย์ข้อมูลเข้าในใบสมัคร โดยจังหวัดจันทบุรีจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกลงทะเบียนร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นวันสุดท้าย ส่วนการลงทะเบียนของประชาชนที่ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ปั่นเพื่อพ่อ เริ่มเปิดใช้งานได้ตามปกติ ประชาชนสามารถเข้าลงทะเบียนได้ด้วยตนเองทางเว็บไซต์ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ หรือเว็บไซต์สำนักงานจังหวัดจันทบุรี www.chantaburi.go.th Bike for Dad ผู้ที่ลงทะเบียนในระบบเสร็จแล้ว สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัด สำหรับเส้นทางสิริมงคลระยะทาง 29 กิโลเมตรของจังหวัดจันทบุรี เริ่มต้นจากหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีมุ่งหน้าสี่แยกแสลง ตรงไปยังศูนย์พัฒนาไม้ผลตามแนวทางพระราชดำริ หรือสวนในหลวง ตำบลท่าหลวง อำเภอมะขาม แล้วย้อนกลับเส้นทางเดิมถึงหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี ส่วนระยะทาง 5 กิโลเมตร เป็นเส้นทางเฉลิมพระเกียรติ ไม่ต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์ ออกจากหน้าศาลากลางไปรอบทะเลสาบทุ่งนาเชย สวนสาธารณะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงสนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชย แล้วเลี้ยวขวาผ่านโรงพยาบาลพระปกเกล้ากับจุดเริ่มต้นหน้าศาลากลาง ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อจะขอรับเสื้อพระราชทาน จะต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์เส้นทางสิริมงคลระยะทาง 29 กิโลเมตรเท่านั้น ส่วนผู้ที่นำครอบครัวปั่นระยะใกล้ 5 กิโลเมตร เฉลิมพระเกียรติจะไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนในเว็บไซต์ และไม่มีสิทธิ์ได้รับเสื้อพระราชทาน ทั้งนี้เสื้อพระราชทาน Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ จะมีพิธีในวันที่ 5 ธันวาคม 2558 ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี หลังเสร็จพิธีถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ ข่าวต่อไปค่ะ คณะทำงานโครงการพัฒนาต้นแบบการจัดการผักผลไม้ปลอดภัยจังหวัดจันทบุรี ภายใต้การดำเนินงานแบบบูรณาการจากหลายภาคส่วน จัดการแถลงข่าวงานมหกรรมสุขภาวะดีวิถีคนจันทร์ที่จะจัดในวันที่ 4-6 ธันวาคม 2558 นี้ค่ะ ที่ตลาดเจริญสุขตำบลท่าช้างจังหวัดจันทบุรี คณะทำงานโครงการพัฒนาต้นแบบการจัดการผักผลไม้ปลอดภัยจังหวัดจันทบุรี ภายใต้การดำเนินงานแบบบูรณาการจากหลายภาคส่วน ได้แก่สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด เครือข่ายสมาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรี และภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันแถลงข่าวงานมหกรรมสุขภาวะดีวิถีคนจันทร์ โดยมีนายธีระวงศ์เจริญ ประธานคณะทำงานโครงการพัฒนาต้นแบบการจัดการผักผลไม้ปลอดภัยจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมกับนายฤทธิชัยอยู่สุขประธานคณะทำงาน นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ ท่ามกลางผู้ที่สนใจและสื่อมวลชนแขนงต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรม โดยคณะทำงานโครงการมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหาร การผลิตอาหารปลอดภัย อาหารอินทรีย์ ซึ่งมีพื้นที่ต้นแบบรวม 9 พื้นที่ ได้แก่ 5 ตำบลต้นแบบ 3 โรงเรียนและ 1 โรงพักต้นแบบ ภายในงานจะมีกิจกรรมมากมาย เช่น การจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารปลอดสารพิษ ในรูปแบบการนำเสนอพื้นที่ต้นแบบ 9 พื้นที่ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ สร้างความมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืน การเปิดตลาดนัดสีเขียว ตลาดนัดคุณภาพ การแลกแจกแบ่งปันอาหาร เมล็ดพันธุ์ท้องถิ่น ซึ่งจะจัดงานในวันที่ 4-6 ธันวาคม 2558 ที่บริเวณตลาดเจริญสุข นอกจากนี้ในวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2558 ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองชิม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี จะจัดกิจกรรมงานเสวนาในหัวข้อ หนองชิมบ้านฉันวันพรุ่ง ที่จะมีวิทยากรผู้ทรงวุฒิเข้าร่วมเสวนา ภายใต้แนวความคิด สื่อสารแบ่งปันเปลี่ยนแปลง พื้นที่เรียนรู้วิถีเกษตรกรรมแนวใหม่ และประเพณีเกี่ยวข้าวพันลนยุ้ง ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองชิม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองจันทบุรีต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลสาวถี จังหวัดขอนแก่น เวลา 9:30 น.นางสุการดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลี นายวรวิทย์พูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาล และคณะครู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้ง ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลสาวถี จังหวัดขอนแก่น ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้ง โดยเทศบาลตำบลสาวถี จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพการจัดการศึกษาของท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ครูผู้ดูแลเด็ก และผู้ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสาวถี มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยคณะครู คณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คณะผู้บริหารและบุคลากรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 40 คน ในการเข้าศึกษาดูงานในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ ในการบริหารจัดการองค์กร ให้เกิดความรู้และเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เสริมสร้างวิสัยทัศน์นำไปสู่การพัฒนาการจัดการศึกษาต่อไป ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทำให้โรคไข้เลือดออกระบาดทั้งปี มาป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยตนเองด้วยวิธีง่ายๆ โดยใช้หลัก 5 ปอ เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ปิดฝาภาชนะที่มีน้ำ เปลี่ยนน้ำในภาชนะ ปล่อยปลาให้กินลูกน้ำยุงลาย ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านและชุมชน ปฏิบัติโดยการสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย สุขกายสบายใจกันทั้งครอบครัว
เราทุกคนรู้กันดีอยู่ว่า เมื่อจะข้ามถนน ก็ต้องข้ามตรงทางข้ามหรือทางม้าลายเสมอ แต่ทำไม เมื่อข้ามถูกที่แล้วก็ยัง ถ้าคุณยังไม่หยุด แล้วใครล่ะ ที่จะหยุดอุบัติเหตุเหล่านี้ มาร่วมเปลี่ยนแปลงตัวเองไปกับพวกเรา Stop for Step
ช่วงนี้กลับมาพบกับข่าว My News ช่วงที่ 2 ค่ะ พ่อค้าขายหมูตลาดนัดถึงฆาต ขับกระบะกลับมาจากตลาด รถเสียหลักชนอัดปากท่อระบายร่องข้างทาง ดับคารถ ส่วนภรรยาสาหัส เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 8 พฤศจิกายน 2558 ร้อยตำรวจโทศรีจันทร์เรือนเงิน ร้อยเวรสภ.เมืองจันทบุรี พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ร่วมตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์ตกร่องข้างทาง บนถนนสุขุมวิทจันทบุรีตราด บริเวณหน้าตู้ยามคลองนาลาย ตำบลคลองนาลาย อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตติดภายในรถ เบื้องต้นได้ประสานรถอุปกรณ์ตัดถ่าง สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถาน เดินทางร่วมให้การช่วยเหลือ ในที่เกิดเหตุขามุ่งหน้าจังหวัดตราด พบรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบง 9664 จังหวัดตราด ในสภาพหน้ารถชนกับปากท่อระบายน้ำร่องข้างทางจนพังเสียหาย นอกจากนี้ยังพบข้าวของทั้งตาชั่งกิโล ภาชนะใส่อาหารทะเลและเนื้อสัตว์ ตกกระจายไปทั่วบริเวณ ตรวจสอบภายในรถพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย อาการสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้อุปกรณ์ช่วยกันนำออกมาจากเบาะข้างคนขับ ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า เพื่อแพทย์ทำการรักษาทันที ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวสาวนีมีศรีอายุ 60 ปี อยู่บ้านเลขที่ 1017/4 หมู่บ้านทรัพย์บูรพาจังหวัดตราด ส่วนที่เบาะนั่งคนขับพบร่างผู้เสียชีวิต เป็นชายทราบชื่อคือนายวิชิตสุขสะอาดอายุ 78 ปี เป็นพ่อค้าขายหมูตามตลาดนัด อยู่บ้านเลขที่ 18/1 หมู่ที่ 6 ตำบลวันยาว อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ในสภาพร่างอัดติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถ ห่างกันเล็กน้อยยังพบรถเทรลเลอร์ 18 ล้อ หมายเลขทะเบียนตัวแม่ 71-4969 สมุทรปราการ ตัวลูก 61-5100 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่ริมทาง สภาพรถมีรอยเฉี่ยวชน ประตูด้านซ้ายเพียงเล็กน้อย จากการสอบสวนของร้อยเวรเจ้าของคดี เบื้องต้นทราบว่านายวิชิตผู้ตาย พร้อมภรรยา ได้ขับรถยนต์กลับมาจากขายของที่ตลาดนัดพลับพลา ตำบลพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ได้หักหลบรถที่กำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นอย่างกระทันหัน แต่เนื่องจากฝนที่เพิ่งหยุดตกจึงทำให้พื้นถนนลื่น รถของนายวิชิตจึงเกิดการเสียหลักหมุนไปเฉี่ยวชนกับรถเทรลเลอร์ที่วิ่งตามมา ก่อนจะพุ่งตกลงไปข้างทาง ชนอัดติดกับปากท่อระบายน้ำ จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าว ข่าวต่อไปค่ะ เทศบาลเมืองจันทบุรีจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรี ครั้งที่ 6/2558 ค่ะ เวลา 10 นาฬิกานางสุกันดาสุทธิพัฒนกุล นายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองจันทบุรี ครั้งที่ 6/2558 นายกิตพัชรพลเสมอเหมือน นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลี นายวรวิทย์พูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองจันทบุรี เนื่องจากเทศบาลมีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมโครงการใหม่ เพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนา 3 ปี พ.ศ. 2559 ถึง 2561 ซึ่งโครงการที่เพิ่มเติมนี้เป็นโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับโรงเรียนในสังกัดเทศบาล และมีโครงการที่ประชาชนต้องการให้ดำเนินการ รวมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2562 และเรื่องเพื่อพิจารณาร่างแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา พ.ศ. 2558 ถึง พ.ศ. 2562 ที่เปลี่ยนแปลง และร่างแผนพัฒนา 3 ปี พ.ศ. 2559 ถึง 2561 ที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติม ทั้งนี้ในที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลง เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป ข่าวต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงประเทศเวียดนามและประเทศลาวแล้ว และคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนในระยะแรก ต่อจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย กับมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักบางแห่งในระยะนี้ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วย ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ พบกับดิฉันนางสาวจามิกรแทนิกรและทีมข่าว My News ได้ใหม่ทางช่อง My Cable TV ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไทยรัฐทีวีร่วมกับ Toyota Hilux Revo เสนอไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์เชียร์บอลไทยไปบอลโลกถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม F ทีมชาติไทยพบทีมชาติไต้หวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤศจิกายน เวลา 6 โมงครึ่งร่วมเชียร์ทีมชาติไทยให้ไปบอลโลก
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ 039 498 585
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนตุลาคม จัดเต็มเหล็กข้ออ้อยขนาด 12 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 141 บาท พิเศษ 129 บาท จัดเต็มเชิงชาย TPI 6x4 นิ้ว ลบขอบธรรมชาติ ปกติราคา 166 บาท พิเศษ 148 บาท จัดเต็มเหล็ก C กัลวาไนซ์ 4 นิ้ว คูณ 1.2 มิลลิเมตร ปกติราคา 307 บาท พิเศษ 298 บาท จัดเต็มเหล็กปอกคาน ปอกเสาทุกขนาด ปกติราคา 31 บาท พิเศษ 25 บาท จัดเต็มตะปู 3x10 ปกติราคา 385 บาท พิเศษ 378 บาท จัดเต็มฝ้าระบายอากาศดูร่าลายไม้เส้น 60 คูณ 120 เซนติเมตร ปกติราคา 45 บาท พิเศษราคา 42 บาท จัดหนักเหล็ก C4 ครึ่งนิ้วคูณ 2 มิลลิเมตร มอก.ปกติราคา 410 บาท พิเศษ 398 บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคม หรือจนกว่าสินค้าจะหมดค่ะ โปรโมชั่นบ้านแข็งแรงสินค้ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 พฤศจิกายน พศ 2558 และสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ฟรีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสเดือนละ 2 ครั้ง ไม่ว่าจะชำระค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ซื้อปูนซีเมนต์ทุกรุ่นจำนวน 1 ตัน แถมฟรีคาราบาว 1 ขวด ถ้าหมดแจก M150 ซื้อสินค้าครบทุก 5,000 บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล โทรศัพท์มือถือ จักรยาน หม้อหุงข้าว เตาไมโครเวฟ และของรางวัลอีกมากมายค่ะ